เนื่องจากขณะนี้อยู่ในช่วงฤดูฝน หลายพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องเกิดปัญหาน้ำท่วม ได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานความมั่นคง บูรณาการทำงานในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านธรรมนัสลงไปตรวจพื้นที่ภาคตะวันออก และรายงานว่ายังสามารถควบคุมได้อยู่ แต่จะลงไปตรวจพื้นที่ภาคอีสาน เพราะว่าน่าจะมีปัญหาที่หนักกว่า จึงอยากให้มีความเตรียมพร้อมรับมือ เรื่องที่สองทางกระทรวงเกษตรได้รายงานถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำพร้อมเสนอร่างการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำทั้งหมดเจ็ดมาตรการ ทั้งสั้นกลางยาว เรื่องที่สามมอบหมายให้กระทรวง ดี อี และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งคณะกรรมการในการปราบอาชญากรรมทางไซเบอร์ เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนได้ไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ ครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงท่องเที่ยวเสนอการขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลาง เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานโครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกระดับมวยไทยจากศิลปะต่อสู้ป้องกันตัวประจำชาติสู่ศิลปะการต่อสู้ป้องกันระดับโลก โดยจะมีการดำเนินการเช่น หนึ่ง จัดหลักสูตรมวยไทย สอง อบรมผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอน สาม ตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานสมรรถนะครูมวยไทย สี่ จัดการแข่งขันมวยไทยทั้งในและต่างประเทศ จัดแผนกิจกรรมเผยแพร่มวยไทย ตรวจรองรับค่ามวยในต่างประเทศ ครม.เห็นชอบมาตรการภาษีในการสนับสนุนคนไทยที่มีศักยภาพที่ทำงานในต่างประเทศให้กลับเข้ามาทำงานในประเทศตามที่กระทรวงการคลังเสนอลดภาษี เงินได้บุคคลธรรมดาลูกจ้างผู้ที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษลดภาษีเงินได้นิติบุคคลของนายจ้างด้วยที่ประกอบกิจการอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะแถลงต่อไป